พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมลูกาบทที่ 11 การทรงกล่าวโทษพวกฟาริสีและพวกธรรมจารย์ เมื่อพระองค์ตรัสจบแล้ว คนหนึ่งในพวกฟาริสีก็เชิญพระองค์ไปร่วมรับประทานอาหาร พระองค์จึงเสด็จไปและประทับที่โต๊ะ เมื่อฟาริสีคนนั้นเห็นว่าพระองค์ไม่ได้ทำพิธีชำระก่อนรับประทานอาหาร ก็ประหลาดใจ องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงตรัสกับเขาว่า พวกท่านซึ่งเป็นฟาริสี ย่อมชำระถ้วยชามแต่เพียงภายนอก แต่ภายในพวกท่านเต็มไปด้วยความโลภและความชั่วร้าย โอ้คนฉดเขลา ผู้ที่ทรงสร้างภายนอกก็ทรงสร้างภายในด้วยไม่ใช่หรือ ดังนั้น จงให้ทานด้วยสิ่งที่อยู่ภายใน แล้วทุกสิ่งจะสะอาดบริสุทธิ์สำหรับพวกท่าน แต่วิบัติแก่ท่านพวกฟาริสี เพราะว่าท่านถวายทศางเป็นพวกสะระแหน่ ขมิ้น และพืชผักทุกชนิด แต่กลับละเว้นความยุติธรรมและความรักต่อพระเจ้า สิ่งเหล่านี้พวกท่านควรทำอยู่แล้ว แต่สิ่งอื่นๆก็ไม่ควรละเว้นด้วย วิบัติแก่ท่านพวกฟาริสี เพราะว่าท่านชอบที่นั่งอันมีเกียรติในธรรมศาลา และชอบให้เขาคำนับกลางตลาด วิบัติแก่พวกท่าน เพราะว่าท่านเป็นเหมือนอุโมงค์ฝังศพที่ไม่ปรากฏให้เห็น และคนก็เดินเหยียบอยู่บนนั้นโดยไม่รู้เรื่อง ผู้เชี่ยวชาญบัญญัติคนหนึ่งทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ การที่ท่านพูดอย่างนั้น ท่านก็ติเตียนเราด้วย พระองค์ตรัสว่า วิบัติแก่ท่านด้วย พวกผู้เชี่ยวชาญบัญญัติ เพราะท่านเอาของที่หนักเหลือรับให้มนุษย์เป็นคนแบก แต่ตัวพวกท่านเองกลับไม่ช่วยยกเลยแม้แต่นิ้วเดียว วิบัติแก่พวกท่าน เพราะท่านก่ออุโมงค์ให้กับบรรดาผู้เผยพระวจนะ และบรรพบุรุษของท่านเองก็เป็นผู้ฆ่าผู้เผยพระวจนะเหล่านั้น เพราะฉะนั้น พวกท่านจึงเป็นพยานเห็นชอบกับการกระทำของบรรพบุรุษของท่าน เพราะว่าพวกเขาเป็นผู้ฆ่าผู้เผยพระวจนะเหล่านั้น และพวกท่านก็เป็นผู้ก่ออุโมงค์ให้ เพราะเหตุนี้ พระบัญญาของพระเจ้าจึงตรัสไว้ว่า เราจะใช้พวกผู้เผยพระวจนะ และบรรดาอัครทูตไปหาพวกเขา แล้วบางคนจะถูกพวกเขาข่มเหง และบางคนจะถูกพวกเขาฆ่า เพราะฉะนั้นคนยุคนี้แหละที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องโลหิตของบรรดาผู้เผยพระวจนะ ซึ่งต้องหลั่งออกตั้งแต่แรกสร้างโลก คือตั้งแต่โลหิตของอาเบล จนถึงโลหิตของเศคาริยา ที่ถูกฆ่าตายบริเวณระหว่างแท่นบูชา กับพระนิเวศของพระเจ้า เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า คนยุคนี้จะต้องรับผิดชอบในโลหิตนั้น วิบัติแก่ท่าน พวกผู้เชี่ยวชาญบัญญัติ เพราะว่าท่านเอาลูกกุญแจแห่งความรู้ไปเสีย ตัวพวกท่านเองไม่เข้าไป และเมื่อมีคนกำลังจะเข้าไป ท่านก็ขัดขวางไว้ เมื่อพระองค์เสด็จออกจากที่นั่น พวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีก็เริ่มผูกพยาบาท และจู่โจมพระองค์ด้วยคำถามต่างๆ เพื่อคอยจับผิดในสิ่งที่พระองค์ตรัส พระธรรมลูกา บทที่ 12 คำเตือนเรื่องความน่าซื่อใจคด ในช่วงนั้นมีฝูงชนนับเป็นพันๆ ชุมนุมเบียดเสียดกันอยู่ พระเยซูทรงเริ่มตรัสกับบรรดาสาวกของพระองค์ก่อนว่า ท่านทั้งหลายจงระวังเชื้อของพวกฟาริสี คือความน่าซื่อใจคด แต่ไม่มีอะไรที่ปิดบังไว้ที่จะไม่เปิดเผย หรือความลับที่จะไม่เผยให้ประจักษ์ ถ้าอย่างนั้น สิ่งสารพัดซึ่งท่านทั้งหลายกล่าวในที่มืด จะได้ยินในที่แจ้ง และซึ่งกระซิบในหูที่ห้องส่วนตัว จะประกาศบนดาดฟ้าหลังคาบ้าน ผู้ที่เราควรกลัว มิตรสหายของเราเอ๋ย เราบอกพวกท่านว่า อย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กาย เสร็จแล้วไม่มีอะไรที่จะทำได้อีก แต่เราจะเตือนให้ท่านรู้ก่อนว่า ควรจะกลัวใคร จงกลัวพระองค์ ผู้ที่เมื่อทรงฆ่าแล้ว ก็ยังมีสิทธิอำนาจ ที่จะทิ้งลงในนรกได้ แท้จริง เราบอกพวกท่านว่า จงกลัวพระองค์นั้นแหละ นกกระจาบ5ตัว เขาขาย2 อาซาริอันไม่ใช่หรือ และนกนั้นแม้สักตัวเดียว พระเจ้าก็ไม่ได้ทรงลืมเลย ถึงผมของพวกท่าน ก็ทรงนับไว้แล้วทุกเส้น อย่ากลัวเลย ท่านก็มีค่ามากกว่านกกระจาบหลายตัว การรับพระคริสต์ต่อหน้ามนุษย์ และเราบอกท่านทั้งหลายว่า ทุกคนที่รับเราต่อหน้ามนุษย์ บุตรมนุษย์จะรับคนนั้นต่อหน้าบรรดาทูตสวรรค์ของพระเจ้า แต่คนที่ปฏิเสธเราต่อหน้ามนุษย์ คนนั้นจะถูกปฏิเสธต่อหน้าทูตสวรรค์ของพระเจ้า ทุกคนที่กล่าวร้ายบุตรมนุษย์ จะได้รับการยกโทษ แต่คนที่กล่าวหมิ่นประมาทต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะไม่ได้รับการยกโทษ เมื่อเขาทั้งหลายพาพวกท่านเข้าไปอยู่ต่อหน้าธรรมศาลา หรือต่อหน้าเจ้าเมือง และผู้ที่มีอำนาจ อย่ากระวนกระวายว่าจะตอบอย่างไร หรือจะกล่าวอะไร เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะทรงสอนท่านในเวลานั้นเองว่าควรจะพูดอะไรบ้าง อุปมาเรื่องเศรษฐีโง่ มีคนหนึ่งในฝูงชนนั้นทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ ช่วยบอกพี่ชายของข้าพเจ้า ให้แบ่งมรดกแก่ข้าพเจ้าด้วย แต่พระองค์ตรัสตอบเขาว่า พ่อหนุ่ม ใครตั้งเราให้เป็นผู้พิพากษา หรือเป็นผู้แบ่งมรดกให้ท่าน แล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า ระวังให้ดี จงหลีกเลี่ยงจากความโลภทุกอย่าง เพราะว่าชีวิตของคนไม่ได้อยู่ที่การมีของฟุ่มเฟือย แล้วพระองค์ตรัสอุปมาเรื่องหนึ่งให้เขาฟังว่า ไร่นาของเศรษฐีคนหนึ่ง เกิดผลบริบูรณ์มาก เศรษฐีคนนั้นจึงคิดในใจว่า ข้าจะทำอย่างไรดี เพราะว่าข้าไม่มีที่ที่จะเก็บพืชผลของข้า เขาจึงคิดว่า ข้าจะทำอย่างนี้ คือจะรื้อยุ้งฉางของข้า และจะสร้างใหม่ให้ใหญ่โตขึ้น แล้วข้าจะรวบรวมข้าว และสมบัติทั้งหมดของข้าไว้ที่นั่น แล้วจะบอกกับจิตใจของข้าว่า จิตใจเอ๋ย เจ้ามีทรัพย์สมบัติมากเก็บไว้พอหลายปี จงอยู่สบาย กิน ดื่ม และรื่นเริงเถิด แต่พระเจ้าตรัสกับเขาว่า โอ้ คนโง่ ในคืนวันนี้ชีวิตของเจ้าจะต้องเรียกเอาไปจากเจ้า แล้วของที่เจ้ารวบรวมไว้นั้นจะเป็นของใคร คนที่สะสมทรัพย์สมบัติไว้สำหรับตัว และไม่ได้มั่งมีฝ่ายพระเจ้าก็เป็นเช่นนั้นแหละ